สวัสดีครับลุงต่อพากิน Food Travel วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลครับ อันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อละมูลวัดเสด็จตำบลสมฤทัยฮะอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีฮะ ข้างหลังจะเป็น หลวงปู่เทียนฮะหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะฮะ เป็นอาจารย์ของ หลวงพ่อละมูล วัดเสด็จนะฮะ หลวงพ่อละมูลวัดเสด็จก็ ร่ำเรียนวิชามาจาก หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะฮะ จังหวัดปทุมธานี หลวงพ่อละมูลก็ สร้างวัตถุมงคลไว้หลายรุ่น อันนี้เป็นเหรียญเม็ดแตงนะฮะ เหรียญเม็ดแตงสร้างปี 2516 นะฮะ ข้างหน้าจะเขียนว่า พระครูสาธรพัฒนกิจนะ อายุ 59 ปี 2516 ข้างหน้าก็เป็น เขียนอักขระว่านะมะพะทะ ท่านก็เรียนวิชา ลบผง 12 นักษัตร มาจากหลวงปู่เทียนเหมือนกันนะครับ ข้างหลังเป็นหลวงปู่เทียน น่าจะสึกๆเนี่ยเพราะว่าผ่านการใช้คือเหรียญนี้จับมานะฮะ เจอก็เลย นำมารีวิวฮะ ข้างหลังเขียนว่าหลวงปู่เทียนอายุ 92 ปี ตอนนั้นท่านยังไม่มรณภาพนะฮะยัง ท่านสร้างหลวงปู่เทียนนี้สร้าง สมเด็จ ผง 12 นักษัตร สมเด็จของหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์เนี่ยเขาบอกว่า ดีทางพุทธคุณดีทาง แคล้วคลาดปลอดภัยเจริญก้าวหน้า แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะ ผมก็ไม่มีนะไม่ทันเป็นของที่ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นพระที่ดังในจังหวัดปทุมธานีนะฮะ ตะกรุดฝังตะกรุด3 ดอกนะฮะใต้ฐานองค์พระนะฮะ หลวงปู่เทียนก็เป็นเกจิอาจารย์ที่ มีคน นิยมเคารพนับถือมากนะฮะ ทุกวันนี้ก็ไปกราบไปลอดโบสถ์ที่ <coughs> วัดโบสถ์จังหวัดปทุมธานีได้นะครับ ส่วนนี้เป็นเหรียญเม็ดแตงนะฮะน่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะ ซึ่งก็อันนี้ประวัติก็ เป็นเหรียญที่ อยากแนะนำมาให้รู้ว่ามันมีเหรียญอันนี้จริง คือมีเหรียญ สร้างเหรียญเม็ดแตงของหลวงพ่อละมูล รู้สึกว่าท่านไปขอบารมีของ หลวงปู่เทียนให้ช่วยเสกให้ด้วยฮะ ปี16ก็คิดดูแล้วกันนะ ผมยัง เกิดไม่ทันนะ <laughs> คือยังเด็กอยู่ตอนนั้นน่ะ ยังเด็กอยู่ ก็อันนี้มานำเสนอเป็นวัตถุมงคลที่ ถ้าเกิดมัน คือเรียกอะไรยังไม่มีราคานะยังไม่มีราคาแพง แต่เล่นหาได้นี่ดูเขาห้อยไว้ พันได้สายสิญจน์นะ เดี๋ยวเขารักษาพระ ข้างหลังมันหน้า นี่ ข้างหลังหลวงปู่เทียนน่าจะสึกนะ จมูกจะบี้นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่า เป็นเนื้อ อะไรน่าจะเป็น ดูข้างๆนะฮะ ขอบตัด ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรนะ จะเนื้อทองเหลืองก็ ไม่เชิงเนื้อฝาบาทนะ ดู ด้านข้างตัดนะ สีเหมือนทองนะฮะ <laughs> จริงๆนะเหมือนทองเลยนะ แต่หน้าท่านบี้เพราะว่า มีการใช้โดยไม่ได้เลี่ยมนะสมัยก่อน อันนี้เป็นพระหลุดๆมานะฮะ ผมเจอผมก็เลย เอามารีวิวนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ